สวัสดีครับพี่ปอ
หวัดดีจ้าว่าไงน้อง
ครับสบายดีแล้วพี่ปอสบายดีครับเนี่ย
เออสบายดีฟ้าใสเชียวทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ๋อพอดีมากวาดลานบ้านข้างนอกครับกวาดใบไม้
เออ โอเค
ครับผม
วันนี้มีอะไร
ครับพอดีว่า เมื่อวันก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าท้องไส้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คราวนี้ก็เลยแบบว่า เหมือนเราจะถ่ายไม่ค่อยออกครับทีนี้ก็เลยก็ไป ที่ร้านขายยาก็ไปซื้อยาถ่ายมานะครับก็กินไปเรื่อยๆอะแหละไอ้ทีนี้เนี่ยก็มีคนมาทักนะมาเตือนว่าเฮ้ยระวังนะเราทานยาถ่ายไปบ่อยเนี่ยทำให้ลำไส้เราขี้เกียจได้ ก็เลยเฮ้ยมานั่งนึกว่าไอ้คำว่าลำไส้ขี้เกียจมันคืออะไรแล้วถ้าเราอยากทานบ่อยเนี่ยมันส่งผลเสียขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จริงๆลำไส้ขี้เกียจน่ะเป็นไปได้นะแต่ความหมายคือเราติดยาถ่ายเพราะว่าจริงๆร่างกายมีกระบวนการอัตโนมัติถ้าเรากินกากใยให้เพียงพอแล้วขับถ่ายให้เป็นเวลาเนี่ยทุกวันตอนเช้าเราก็จะมีการขับถ่ายของเสียแต่คราวนี้ถ้าเรากินยาถ่ายทุกวันไม่ให้ระบบประสาทอัตโนมัติมันสั่งงานเนี่ยลำไส้มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องทำงานละให้ยาเป็นตัวสั่งมันก็เลยเกิดอาการลำไส้ขี้เกียจยิ่งถ้าเรากินทุกวันทุกวันติดต่อกันหลายเดือนหลายปีเนี่ยลำไส้มันเลิกละมันเลิกลืมตัวไปละว่ามันมีหน้าที่จะต้องขับถ่ายตามเวลาไม่กินยามันไม่ขับถ่ายแต่ทั้งนี้ต้องดูด้วยนะปันบางครั้งเนี่ยเราเป็นโรคบางโรคหรือกินยาบางอย่างที่ทำให้มันเกิดอาการท้องผูกขึ้นมาหรือมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายกินเป็นครั้งเป็นคราวเพื่อรักษาโรคอันนี้ไม่มีปัญหานะแต่ไม่ใช่กินเป็นนิสัยสร้างนิสัยไม่ดีให้กับลำไส้จนมันเป็นไงคะขี้เกียจอันนี้แล้วก็
อืม
พอมาฝึกให้ลำไส้ทำงานใหม่เนี่ยต้องใช้เวลาอีกเยอะหรือบางทีบางคนเนี่ย ทำทั้งชีวิตก็ไม่ได้เพราะว่าจำเป็นต้องพึ่งยาถ่ายและยาถ่ายก็มีข้อเสียนะคะช่วงแรกปันอาจจะกินแค่ครึ่งเม็ดหรือ2วันครั้งต่อไปก็เป็นติดต่อกันทุกวันเป็นวันละ2เม็ดวันละ3เม็ดมีแต่เพิ่มไม่มีลดถ้าเราไม่ฝึกวินัยให้ดี
ครับผม
เอออย่างนั้นอย่าทำให้ลำไส้ขี้เกียจนะคะนานๆกินทีไม่เป็นไรท้องผูกเพราะว่า
โอเค
สุขภาพไม่ดีกินเป็นครั้งคราวไม่มีปัญหาแต่อย่าให้เป็นนิสัยโอเคเนาะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ทานน้ำเยอะๆนะทานน้ำเยอะๆช่วยได้จ้า
ได้ครับเดี๋ยวจะหาไอ้พวกผลิตภัณฑ์ที่ พวกแบบว่าผักอัดเม็ดหรืออะไรอย่างนี้มาเสริมๆเนาะเรากินมันจะได้อาจจะดีขึ้น
กินของที่มีไฟเบอร์เยอะๆค่ะดีแล้วค่ะรักษาสุขภาพค่ะแค่นี้แหละนะสวัสดีจ้า
ครับ โอเค ครับสวัสดีครับ